นี่คืออะไรที่หนูถูกถอดออกมา
เฮ้ย
พี่อย่ามาเหลี่ยมเยอะพี่
พี่อย่ามาเหลี่ยมกับหนูนะ
ให้ยกแบตตากแดดอะค่ะ
นั่นแบตนะน้องไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อ คุณแนนซื้อรถเนต้าวีเธอเองเนี่ยขับรถไปแล้วฝนมันตกน้ำมันท่วมก็ไม่เห็นว่ามันมีอะไรอยู่บนถนนปรากฏน้องขับรถไปแล้วไปชนอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้ท้องรถปังปรากฏใต้ท้องรถโหว่
หลังจากที่รถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะมันก็คือขับไม่ได้มีสัญลักษณ์ขึ้นมาเป็นรูปเต่าระบบขัดข้องฉนวนกันความชื้นมีปัญหาแล้วก็ขึ้นรูปแบตเตือนขึ้นมาอีกแล้วก็หลังจากนั้นก็คือพวงมาลัยก็ล็อก
อืม อืม อืม
แล้วก็น็อกไปเลยสรุปแล้วไปที่ศูนย์บางนาค่ะเขาแจ้งให้เรานัดประกันไปเขียนใบเคลมที่นั่น
ประกันของอะไรครับ
โตเกียวมารีนค่ะคือเราได้รับสารมาว่าประกันไม่ได้ cover แบตนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยค่อนข้างจะกังวลพอหลังจากที่เขาแกะออกมาแล้วถ่ายรูปให้ดูก็คือมันก็มีน้ำเข้าไปค่อนข้างเยอะ
เขาอยู่ในรูนั้นนะ
ใช่ค่ะ
อืม
มันจะต้องเปลี่ยนแบตยกลูกเท่านั้นเพิ่งมารู้ว่าทางศูนย์บางนาค่ะเขาไม่ได้รับเรื่องเคลมประกันเขาต้องส่งเรื่องไปให้ทางศูนย์ชลบุรีอีกทีหนึ่งมีการโทรมาบ้างค่ะว่า จะมีการ คืนทุนหรือว่าซ่อมยกแบตเนื่องจากว่าราคาที่ซ่อมแบตอะค่ะมันจากที่ทางประกันแจ้งมานะคะ เขาบอกว่าราคาที่ซ่อมแบตอะที่ยกเปลี่ยนแบตอะค่ะมันเกินกว่ายอดที่เขาจะให้ได้
วงเงินในการซ่อมแซมเท่าไหร่ฮะ
610,000 บาท
คุณซื้อรถมาเท่าไหร่
549,000 บาท
549,000 บาทถ้าเกิดรัฐไม่ช่วยจ่ายรถคันนี้อยู่เท่าไหร่
น่าจะเกือบ700,000นะคะ
เจ้าแบตรถที่คุณต้องเอาไปซ่อมเนี่ยที่เขาบอกว่าต้องเอาไปเปลี่ยนเนี่ยที่ศูนย์เนี่ยเขาคิดเท่าไหร่ครับ
ยอด400,000 กว่าบาท
434,617 บาทประกันว่าไง
แจ้งว่าถ้าเกิดว่ายอดซ่อมขนาดนี้เราแนะนำให้คืนทุนจนถึงกระบวนการของยื่นเอกสารแล้วก็มีการเซ็นเอกสารแอปพูฟทั้งหมดให้ทางไฟแนนซ์พร้อมกับเอาทะเบียนรถ
อืม
ป้ายขาวอะค่ะไปให้กับไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วไปคืนไฟแนนซ์ไม่ถึง2 ชั่วโมง <laughs> ทางประกันก็แจ้งกลับมาว่า แบตสามารถซ่อมได้ก็คือจะไม่เปลี่ยนแบตแล้วก็ไม่คืนทุนแล้วเราก็ไปที่ศูนย์เลยสอบถามทางศูนย์บางนาเขาตอบกลับมาว่าเขายืนยันว่าเขาซ่อมไม่ได้ค่ะไม่เคยบอกว่าซ่อมได้
แล้วเห็นบอกว่าประกันภัยเนี่ยไปอีกครั้งหนึ่งที่บางนาแล้วไปบอกให้ช่างเขาทำอะไรนะ
ให้ยกแบตตากแดดอะค่ะ
เดี๋ยว
นั่นแบตนะน้องไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อเอาง่ายๆนะฮะตกลงเนี่ยต้องซ่อมหรือต้องเปลี่ยนแบตครับ
ทางศูนย์บริการแนะนำให้เปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ค่ะ
ทั้งหมดเลยถูกไหมฮะหนึ่งลูกใหญ่ก็คือในนี้มันมี4โมดูลก็คือเปลี่ยนทั้งหมด4โมดูลเลยถูกไหมฮะ
เปลี่ยนทั้งหมดเลยค่ะ
ทางศูนย์เองเนี่ยได้มีการแจ้งกับทางประกันหรือยังครับว่า
ต้องกรีด
ต้องเปลี่ยนแบตแน่ๆ
แจ้งแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
คือคุณแนนเนี่ยเขากังวลใจว่าพอแบตเนี่ยมันถูกน้ำซึมเข้าไปแล้วแล้วมีการเอาประกอบกลับเข้าไปเนี่ย ที่รถเนี่ยฮะมันจะทำให้ส่วนอื่นๆเนี่ยเสียหายอีกไหม
แล้วอาจจะส่งผลกระทบต่อวงจรควบคุมอื่นๆอีกค่ะเป็นไปได้ค่ะ
แล้วทำไมเราถึงต้องประกอบกลับเข้าไปครับ
อันนี้เป็นกระบวนการของทางศูนย์บริการนะคะเราประกอบกลับเข้าไปแต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรต่อนะคะไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรคือรอประกันอนุมัติเพราะว่าเรา confirm กับทางบริษัทประกันแล้วค่ะว่าเราขอเปลี่ยน
ประเด็นเรื่องราคาครับพี่หนุ่มครับคือ ในเมื่อราคารถใหม่มันก็ 400,000 กว่าราคาแบต 400,000 กว่าเนี่ยแสดงว่าต้นทุนจริงๆนะมันอาจจะไม่ใช่ราคานี้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันจะมีปัญหาแล้วนะในเมื่อราคารถใหม่กับราคาแบตมันเท่ากัน
จริงๆผมฟังทั้งสองมุมเนี่ยมันเหมือนกับคนไม่ได้คุยกันระหว่างเนต้ากับทางฝั่งประกันเลยทั้งที่เนต้าก็ยืนยันแล้วว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยน
ก็คงน้อมรับในเรื่องของความผิดพลาดตรงนี้บริษัทประกันกับทางบริษัทรถ
เอางี้ง่ายๆดีกว่าพี่ชัยเอาง่ายๆแบบปิดจบเลยนะฮะโตเกียวมารีนเปลี่ยนไหมครับ
เคสนี้นะครับก็คง ทำเรื่องคืนทุนทาง ผู้เอาประกันภัย
คืนทุนนะฮะ
ก็คงไม่เปลี่ยนแล้วครับ
วันนี้น่าจะเป็นวันที่นอนหลับสนิทที่สุดแล้ว
ใช้อีกไหมรถไฟฟ้า
ขอพักก่อนดีกว่า กลัวค่าซ่อม
ผมตัดสินใจบุกเข้าไปที่อู่เลยไปกับตัวแทนประกัน2คนผมก็เห็นว่ารถผมเนี่ยมีการรื้อหมดเลย
รถรื้อแบบนี้เลย
สิ่งที่มันผิดปกติเลยคือรถผมมีประตูมือสอง
ประตูนี้คือไม่ใช่เป็นประตูที่ใส่รถลูกค้าตอนซ่อมเสร็จเป็นประตูที่
สำรอง
พี่อย่ามา
เหลี่ยมกับหนูเยอะนะ
ตายแล้ว
เหลี่ยมอะไรครับ
พี่อย่ามาเหลี่ยม
มาเหลี่ยมเยอะ
ไม่ครับคือ
หนูรู้ข้อมูลพี่ไม่ดีมานะพี่
เดี๋ยวนะใจเย็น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 อันนี้นะ
ใช่ครับ
ข้างนี้นะฮะ
ข้างค่ะ
ด้านข้างอันนี้คือข้างซ้าย
ค่ะ
ทั้งแถบ
ใช่ค่ะ
ประตูหลังนะฮะบางคนหลัง
ค่ะ
นะครับกันชนหลัง
ค่ะ
นะฮะล้อแม็กหลัง
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือมีรุ่นพี่มาแนะนำมอสว่าให้ไปซ่อมที่อู่นี้สิวันที่24รถถึงอู่นะคะแล้ววันที่21มิถุนาหนูได้มีการเข้าไปเซ็นเอกสารจะเป็นเอกสารที่เซ็นมอบอำนาจแล้วก็พร้อมกับบัตรประชาชนหนู
อันนี้ค่อยเซ็นอะไร
เซ็นนี่คือเป็น
เซ็นอะไรหนังสือสัญญา
สัญญาจ้างซ่อมครับ
สัญญาจ้างซ่อม
เพราะว่าก่อนที่เราจะซ่อมเนี่ยด้วยเคสเนี่ยครับลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่แนะนำมาโดยปกติเนี่ยการที่เราจะสั่งอะไรหรือทำอะไรให้ลูกค้าก่อนนะครับต้องมีสัญญาก่อนเพราะการสั่งซื้ออะไรเนี่ยก็ต้องใช้เงินจำนวนมากแล้วเราก็เซ็นสัญญาว่าโอเคคุณมั่นใจคุณจะซ่อมกับเรานะเราจะได้ดูแลให้
ทีนี้ไอ้ตอนที่เซ็นสัญญาอันเนี้ย คุมราคาประกันหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้คุมราคาแต่เซ็นก่อนเลยเหรอ
คือเราเซ็นไว้เพื่อที่ว่าลูกค้าคุณมั่นใจว่าคุณจะซ่อมกับเราแน่นอนเพราะว่าในการคุมราคาเนี่ยครับมันต้องมีการรื้อเพื่อตรวจเช็คสมมติผมเอารถพี่หนุ่มเข้าไปผมก็ให้พี่หนุ่มตกลงซ่อมกับผมก่อนอยู่จะเป็นเรื่องของพี่หนุ่มก่อนก็เป็นไปไม่ได้
พอรื้อเสร็จปุ๊บพอเซ็นเสร็จปุ๊บถึงจะไปรื้อเพื่อไปคุมราคา
ใช่ครับ
จนสุดท้ายนะครับเรื่องมันมาเกิดในวันที่17นะครับผมก็คือพี่ใหญ่เนี่ยได้แจ้งกับทางผมว่าน้องคือรถเนี่ยที่มันล่าช้าเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่มีปัญหากับทางประกันทางประกันเนี่ยจะให้ย้อมแมวกับ อะไรน้อง ใช่ครับก็เลยมีการล่าช้ากัน
เสร็จปุ๊บประกันก็ตามเข้าไปที่นี่
ครับ
แล้วปรากฏเขามาบอกคุณว่าผมยังไม่เห็นรถคุณเลย
ใช่ครับ
รถเขาไปไหน
ก็อยู่ที่อู่ครับประกันไม่ได้เข้ามา
อุ้ยตาย ฮะ
ประกันไม่ได้เข้ามาครับมีวันที่ระบุเลยครับว่าประกันเข้ามาแล้วก็มีรายละเอียดอยู่ทั้งหมดครับ
ประกันไม่ได้เข้าไปนะแสดงประกันโกหกเขา
ใช่ครับ อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาคุยอะไรกัน
ตอนนั้นน่ะก็คือเราตังหงิดใจแล้วพี่หนุ่มก็คือทั้งที่คืออะไรกันนะเรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้วทำไมรถเราถึงยังไม่ได้ซ่อมสักทีแล้วมันมีปัญหาเรื่องเขาทะเลาะกับประกันอีกแฟนผมเนี่ยได้คุยกับทางประกันนะครับเรื่องขอว่าจะยุติการระงับซ่อมนะครับในวันที่นี้นะครับผมแล้วก็ให้ทางตัวแทนเนี่ยก็ส่ง เขาเรียกว่าลายลักษณ์อักษรไปหาทางพี่ใหญ่ว่าให้ระงับซ่อม
ตอนนั้นเขาตีราคามาแล้วใช่ไหม
ตีราคามาแล้วตอนแรกประกันอะอนุมัติให้ 850,000 แต่พี่ใหญ่อะเรียกไป1,700,000 1,720,000 ป่ะ
เรียก 1.7 ล้านจริงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับคือโดยใช้อะไหล่ใหม่ทั้งหมดครับทุกชิ้น
1.7 ล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาว่าตอนนี้เราติดประเด็นนี้ก่อนนะรถคันนี้คุณตี1.7 ล้านประกันจ่ายแค่ 850,000 หลังจากนั้นนะคุณเองเนี่ยไปเรียกเงินให้อีกเป็น1.3
ใช่ครับ
ล้าน
เราไม่ได้เรียกครับเราบอกกับประกันบอกว่าขอให้คุณทำการอนุมัติตามความเสียหายที่แท้จริงและเป็นไปตามเงื่อนไขกรมธรรม์ของลูกค้า
อุ้ยตาย เพื่อลูกค้า
ใช่ครับ
ประกันเรียกของเงิน 20,000 ด้วยค่าดำเนินการเอาง่ายๆอ่ะใต้โต๊ะเห็นไหมล่ะ
ถ้าพูดงั้นก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ครับ
แล้วพี่ใหญ่ให้ไหมครับ
ให้ครับ
ให้นะไม่งั้นคุณจะไม่ได้1.3 ล้านถูกไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อุ้ยตายเอาเป็นว่าตอนนี้รถคันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ครับ
เสร็จแล้วนะมูลค่าที่คุณซ่อมไปทั้งหมดเท่าไหร่
ก็คือมูลค่า1,300,000 บาทครับ
1.3 ล้าน
ใช่ครับ
ซ่อมเสร็จแล้ว1.3 ล้านประกันต้องจ่ายคุณแต่ประเด็นมันเกิดขึ้นอย่างว่าอยากเช็คหน่อยว่าอะไรเนี่ยมัน
ใช่ครับ
ใช่ครับของแท้มือหนึ่ง
แท้หรือไม่แท้
แค่ 11,000
ครับ
โอเคอันนี้เรื่องหนึ่งนะ
ที่
ผมอ่ะไปดูวันที่ 22 ผมตัดสินใจบุกเข้าไปที่อู่เลยไปกับตัวแทนประกัน2คนผมก็เห็นว่ารถผมเนี่ยมีการรื้อหมดเลย
22 ครับ
อ่ะเปิดมารถหรือแบบนี้เลย
ใช่ครับ สิ่งที่มันผิดปกติเลยคือรถผมมีประตูมือสองได้ยังไง
ประตูมือสองคืออะไร
เนี่ยประตูที่ใส่นะครับคือมือสองเลย
ฮะ
ประตูนี้คือไม่ใช่เป็นประตูที่ใส่รถลูกค้าตอนซ่อมเสร็จเป็นประตูที่ใช้
สำรอง
แล้วพี่เอามาใส่ทำไมครับ
คืออย่างนี้
เดี๋ยวก่อน
คือรองตัวถังครับในการซ่อมรถเนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาเรารื้อออกมาทั้งโครงใช่ไหมครับแล้วระหว่างที่อะไหล่ยังไม่มาใช่ไหมครับเราจะต้องเอาอะไหล่มาลองถ้าเกิดเราไม่ลองใช่ไหมครับตัวถังดึงมาก็ต้องมีการผิดเพี้ยน
เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่ะ
ตกลงประตูอันเนี้ย
ไม่ใช่
คุณใส่อยู่ปัจจุบันนี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นอีกบานหนึ่ง
ใช่ครับหนังสือส่งยกเลิกการซ่อมอ่ะส่งไปที่ไหนและส่งให้ใครเพราะผมเองไม่เคยได้รับหนังสือใดๆกับทางลูกค้าแม้แต่ฉบับเดียวเพราะในการ
คุณใหญ่ไม่รับหรือว่าคุณใหญ่ไม่ได้ตอบผมหรือเปล่าครับ
ผมถามนิดนึงว่าลูกค้าส่งไปทางไหนผมถามลูกค้าก่อน
ผมทักไปบอกคุณแล้ว
อ่ะ
ไม่ใช่ครับลูกค้าส่งไปทางไหนครับ
โทรไปก็ไม่ติดแล้วส่งไปทางเมลครับทางประกันเขาส่งไปครับ
พี่อย่ามาเหลี่ยม
ไม่ใช่
แล้วก็ส่ง
กับหนู
อุ้ย
ทางไปรษณีย์
เยอะนะ
ตายแล้ว
เหลี่ยมอะไรครับ
ครับพี่อย่ามา
พี่อย่ามาเหลี่ยม
ไ
เหลี่ยมเยอะ
กับหนูนะ
ม่ครับคือ
พี่
หนูรู้ข้อมูลพี่ไม่ดีมานะพี่
ถ้า ไม่
เดี๋ยวนะใจเย็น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 
พูดสั้นๆเลยครับเคสเนี้ย ผม ยอมรับเลยว่าผมเป็นคนผิดแล้วก็ผมพร้อมที่จะ
รับผิดชอบ
รับผิดชอบทุกอย่าง
สองใบเนี้ยใบหนึ่งบอกอะไหล่แท้อีกใบหนึ่งบอกรถพร้อมใช้งานแต่สิ่งที่น้องเขาอยากจะถามว่ารู้ว่าแท้แต่แท้เนี่ยแท้ถอดคือเป็นมือสองหรืออะไหล่มือหนึ่ง
ผมตอบตรงนี้เลยครับเป็นมือหนึ่งผสมมือสอง
อุ้ยตายแล้ว
ผมพูดตรงนี้เลยครับแล้วก็ยอมรับเลยครับเพราะว่าประกันเนี่ยให้อนุมัติมาไม่เต็มวงเงินถ้าประกันอนุมัติมันเป็น1.7 ล้านเต็มจำนวนเงินใช่ไหมครับผมเองก็พร้อมที่จะซ่อมเป็นของมือหนึ่งแท้ทุกชิ้น
เราได้มีการนัดคุยกันที่ปั๊มน้ำมันหนูบอกว่าพี่หนูต้องการอะไหล่มือหนึ่งเท่านั้นนะมือหนึ่งแท้มือหนึ่งเท่านั้นหนูก็ได้ถามพี่เขาไปว่าถ้าหนูจะเอารถออกพี่หนูต้องทำไงเขาบอกว่าหนูต้องจ่ายค่าอะไหล่ทั้งหมดที่เขาซื้อมา1.3 ล้าน พี่ทำไมหนูถึงต้องจ่าย1.3 ล้านเพราะว่าพี่สั่งอะไหล่มาแล้วอ่ะงั้นพี่สั่งอะไหล่มาแล้วพี่สั่งที่ไหน พี่สั่งอนุขอบินดูบินใบเสร็จทั้งหมดเขาก็บอกว่าเขาไม่มีให้เขาบอกว่าเขา no VAT
no VAT เหรอ
เขาบอกหนูไม่ค่ะหนูมีคลิปเสียงค่ะ
ไม่ใช่ครับคือเอาอย่างนี้
พี่ใหญ่ให้ผมเปิดไหมครับ
มันไม่ใช่หนีภาษีเพราะอะไรเนี่ยนำเข้าจากมาเลเซียมาใช่ไหมครับวิ่งผ่านทางรถก็มีการเสียภาษีมา
ภาษี
เวลาสมมติเราไปซื้อของจากต่างประเทศมาต้องเสียภาษีทุกชิ้นถูกต้องไหมครับแต่ของบางชิ้นเนี่ยไม่นำเข้าผ่านโตโยต้า ถ้าเกิดไม่นำเข้าผ่านโตโยต้าใช่ไหมครับมันก็มีการเสียภาษีทุกชิ้นอยู่แล้วแต่คำว่า no VAT นะครับ VAT เนี่ยจะออกกับพวกทางโตโยต้าหรือว่าทางศูนย์บริการพวกนี้แต่ถ้าเกิดการเสียภาษีครับมันแตกต่างกัน
ตอนนี้ที่คุณเปลี่ยนไปแล้วอะ มีอันไหนที่เป็นมือสองอันไหนมือหนึ่ง
หนึ่งประตูข้าง
สองกันชนหลัง
กันชนหลัง
ที่ผมจำได้ชัดๆเลยฝาท้าย
ฝาท้าย
ที่เหลือผมต้องไปดูแต่ผมบอกเลยว่าผมจะจำชิ้นใหญ่ๆได้
ที่เหลือมือสองหมด
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
พี่หนุ่มผมถามมาคำหนึ่งพี่หนุ่มอะไรก็มือสองมือสอง
เอาไปถามอยากรู้ไงคุณก็ต้องตอบไง
ใครจะไปเอาของมือสองใส่ลูกค้าทั้งหมดล่ะแต่เรา
มันก็ต้องมีผสมผสมไปบ้างแหละ
ไม่ใช่ที่ผสมเพราะถ้าไม่งั้นน่ะรถมันก็ไม่เสร็จเอาไม่รออีก90 วัน
โอ้โหตายแล้ว
เพราะอะไรไม่มีเช็คได้เลยครับรถรุ่นนี้เนี่ยถ้าโตโยต้ายืนยันเลยว่ามีอะไรทั้งคันนะครับผมยอมซ่อมฟรี
เอาอย่างนี้ครับ
ผมยอมซ่อมฟรีถ้าเกิดมีอะไรทุกชิ้นของรถคันนี้
พี่แต่จริงๆปัญหาอยู่ที่ลูกค้าไม่ได้อยู่ที่พี่ต้องไปสำรองเขาทำไมล่ะ
ก็ผมบอกเขาว่าผมบริการลูกค้า
ถูกไหม
ใช่ถูกค่ะ
อันนี้ก็บริการ
มันก็เป็นเรื่องที่ลูกค้าต้องไปรับความเสี่ยงพี่ก็ต้องบอกเขาตรงๆนี่
ก็ตรงนี้ผมผิดนะครับเอาอย่างนี้ครับ
แล้วพี่จะไปทำทำไมอ่ะพี่
ก็ผมผิดนะครับ
ตกลงข้อยุติของคุณโอเคไหมณวันนี้เอารถไปคุมเอาไปตรวจสอบที่ศูนย์โตโยต้าที่คุณไว้ใจ
ครับ
อะไหล่ชิ้นไหนที่เป็นมือสองเขาเปลี่ยนให้เลยเดี๋ยวนั้น
ครับ
เอาไหม
แต่ทางพี่ใหญ่ต้องมีใบมาให้ผมดูนะครับว่าเขาสั่งอะไรมาจากไหน
เป็นมือหนึ่ง
เป็นมือหนึ่งบ้าง
เขาจะเชื่อใจคุณได้ยังไงว่าอันไหนเป็นมือหนึ่ง
ศูนย์ไปดูคือผมซ่อมรถเนี่ยคันหนึ่งเนี่ยครับอะไหล่เป็นร้อยชิ้นอย่างเงี้ยครับให้ผมแบบโอ้โหนั่งคือผมยอมรับเลยว่าผมทำงานเนี่ยถ้าซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็ไม่ลง detail เพราะวันหนึ่งเนี่ยผมทำแค่คันเดียว
เอางี้ไม่เป็นไรคุณไม่รู้ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นคุณยอมรับได้ไหมถ้าเขาเอาไปตรวจที่ศูนย์โตโยต้าแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยประตูบานเนี้ยที่เขาบอกเบอร์มือหนึ่งเนี่ยแต่จริงๆแล้วเป็นมือสองว่ะคุณรับได้ไหม
รับได้ไปดูที่โตโยต้าเลยครับผมพร้อมตรวจสอบแล้วก็ให้โตโยต้ายืนยันมา
เรื่องนี้ไปถึงระดับผู้บริหารของโตโยต้าระดับผู้ใหญ่เลยนะรถเนี่ยอะไรแท้หรือเปล่า
ผมให้เขาตรวจสอบครับ
เขามีหลักฐานทุกอย่างเหมือนกันคุณใหญ่เขาบอกคุณด้วยนะว่า เขาไม่สามารถตรวจทั้งคันได้เขาตรวจได้แค่ช่วงล่างเท่านั้นเอง ทำไมคุณไม่ทำตั้งแต่วันนั้นทำไมถึงต้องให้มีวันนี้เกิดขึ้นแล้วก็บอกความไม่สบายใจของลูกค้าเนี่ยมันเพราะอะไร
คือมันเป็นความผิดพลาดที่ตัวผมเองที่ว่าไม่ได้
ยอมรับว่าผิดพลาดเลย
ผิดพลาดเลยครับ
น้องทงน้องอยากได้อะไรลูก
คือหนูอะใช่ค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าพี่ใหญ่ได้เปลี่ยนมือหนึ่งให้หนูไหมอันนั้น
เปลี่ยนครับเปลี่ยนไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเช็คได้นะเดี๋ยวไปเช็คได้ของหนูว่าเดี๋ยวพี่จัดการให้
หันไปดูเมียมึงด้วย นี่อะไร
อันนี้เป็นกระจกที่พี่ใหญ่เปลี่ยนให้เราอะค่ะแต่ว่าไม่ใช่ของโตโยต้าไม่ใช่ของแท้ค่ะ
แล้วไม่ของอะไรอะ
กระจกคันนี้เป็นกระจก OEM ครับแล้วผมเองก็ไป
OEM
คือของเทียบคือพูดง่ายๆ
ของปลอม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ของปลอม
ที่ฟ้องพี่เข้าใจไหมฟ้องอะไร
ไม่
ฟ้องอะไรฟ้องอะไร
ฟ้องปลอมลายมือค่ะไม่ได้ฟ้องแพ่ง
อุ้ยตาย
ปลอมเอกสารค่ะไม่มีใบมอบอำนาจและไม่ได้ที่เขียนชื่อเขาเป็นของเขา
เขาเขียนชื่อหมดเลยปลอมเขาทำไม
คืออย่างนี้เขาสั่งให้เซ็นผมมีหลักฐาน
อ๋อไม่เคยสั่งค่ะไม่เคย
สั่งแล้วถามแบบนึง
ถามว่าถ้าสั่งให้เซ็นแล้วคุณเซ็นชื่อคนอื่นได้ไหม
ถ้าเกิดคุณมั่นใจคุณจะฟ้องคุณฟ้องมาเลยแต่ไอ้ตรงเนี้ยที่คุณพูดกลางรายการตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าผมเสียมากๆนะ
จีจี้เป็นรถอะไรครับ
เทสลาค่ะโมเดล3ตัวใหม่ล่าสุดค่ะพี่หนูจ่ายเงินไป 500,000 กว่าพี่บอกว่ารถหนูจะสตาร์ทติดแต่ตอนนี้รถหนูเป็นซี่โครงไก่เป็นเทสลาโครงไก่ไปแล้วใช่ค่ะอันนี้ไก่เลยค่ะหนูจ่ายเงินไป 585,000 บาทสภาพรถหนูอยู่อย่างนี้ค่ะแบบนี้เลยค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมซ่อมและเช็คอะไร
พี่บอกว่าหนู
ภายในก็มาแล้วลูกค้าต้องการอะไรตอนนี้
หนูต้องการเงินคืนหนูต้องการรถคืน
ไปฟ้องศาลตามกระบวนการเพราะว่าเคสเนี้ย ผมขอจบไม่คุย
ไม่ฟ้องค่ะจะฟ้องได้ไงพี่ควรจะชดเชย
คือผมเองมีโอกาสคุยทางฝั่งของผู้ใหญ่ นะทางผู้บริหารของโตโยต้าเลยคุณเองเนี่ยได้มีการเอารถเข้าไปเช็คมีการไปเช็คว่ารถเนี่ยอะไรแท้หรือเปล่า
ใช่ครับผมให้เขาตรวจสอบครับทางศูนย์โตโยต้าบอกว่าตรวจสอบได้ผมถึงได้ให้เขาตรวจสอบครับ
แต่จริงๆคุณรู้ใช่ไหมว่าคุณเอาไปตรวจเนี่ยเขาบอกคุณด้วยนะว่า เขาไม่สามารถตรวจทั้งคันได้เขาตรวจได้แค่ช่วงล่างเท่านั้นเอง
แล้วเขาก็ออกหนังสือมาพี่ใหญ่ก็เลยเอามาเคลมมาตรวจทั้งคัน
ซึ่งมันไม่ใช่คุณใหญ่
มันไม่ใช่
เขามีหลักฐานยืนยันของเขาอยู่คุณต้องการอะไร
ต้องการเงินคืน
ต้องการเงินคืนใช่ไหมเอาจบเลยแค่นี้ถูกไหมเท่าไหร่
ก็คือ200,000ที่หนูจ่ายไปเขาไม่ได้ซ่อมอะไร
คุณคืนเขาไหม200,000
ไม่คืนเพราะว่าผมซ่อมไปแล้วไม่เป็นไรครับตรวจแล้วก็ฟ้องถ้าเกิดผมผิดจริงผมพร้อมเข้ากระบวนการไปเลยครับ
เก่งยืนยันว่าเก่งตัดต่อรถคันอื่นเนี่ยหลายคันใช่ไหม
มีหลายคัน
ประมาณ
4-5 คันรวมคันนี้ด้วย
เขาให้ตัดต่ออะไร
พวกอะไรครับพี่มีท่อกระจกข้างแบบ skirt คือมันเริ่มจากรถเบนซ์ครับพี่รถซึ่งมันจะเป็นไอ้ skirt ข้างอะพี่หนุ่มมันมีชิ้นเก่าที่มันแตกแต่คือเขาเอาไปซ่อมแล้วก็มันให้ผมถ่ายรูป แล้วเขาก็บอกผมว่าทำให้มันเป็น2อันได้ไหมผมก็เลยทำพอทำออกมาปุ๊บเขาให้ผมลองปริ้นพี่พอปริ้นออกมาปุ๊บเขาก็เลยบอกผมว่า เดี๋ยวเอาใบนี้ยื่นไปกับประกันด้วยอันนี้คือผมแบบหมดใจเลยพี่
เอาผ่านเนี่ยโดนชนปรากฏว่าตีราคาไปนู่นนะฮะ1.7 ล้านเขาแค่สงสัยว่ารถของเขาเองเนี่ยใช้อะไรมือหนึ่งแท้ทั้งหมดไหมหลังจากวันนั้นก็เลยบอกว่าถ้างั้นไปตีกันดูเลยว่ารถคันนี้มันมีอะไรที่มันเป็นมือสองมือหนึ่งบ้างนะฮะเอาไปเช็คที่ B Auto House พอไปดูเสร็จปุ๊บเขาว่ายังไงครับ
ที่ผมเห็นรถเลยก็มันจะมีที่ผมดูช่วงล่างคือมีโช้คที่เป็นใหม่เลยนะครับแต่นอกนั้นก็เป็นถอด
เป็นแท้ถอด
รถผมอะถ้าฝนตกอะน้ำมันสามารถซึมเข้าไปในรถได้เลยนะครับเพราะว่าเหมือนยังมีรอยรั่วหลังจาก
ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ครับไฟท้ายไฟหน้าไม่ใช่เป็นของเดิม
ก็เหมือนของเดิมเลยค่ะ
BM จ๊ะยังไงจ๊ะ
ก็ติดต่อเอารถเข้าไปซ่อมเนี่ยชนเสา
ความเสียหายเกิดขึ้นตรงไหนบ้าง
ด้านหน้าข้างขวาครับ ถุงลมแตกหมดเหลือลูกเดียว
ประเมินซ่อมไปเท่าไหร่ครับ
ประเมินซ่อมไป 220,000 ครับผ่านไปประมาณ1เดือนผมก็ตามเพราะว่าที่คุยกันเนี่ยประมาณ2สัปดาห์ต้องเสร็จไอ้ตรงที่ซ่อมเสร็จอะรายการที่ชัดๆเลยคือไฟหน้าน้ำเข้าโคมแหลกดังไม่ได้เปลี่ยนแหลกแตกครับ
โอเค
พวงมาลัย
แล้วคุณถามเขาไหมว่าไอ้อะไหล่ของคุณที่เขาใส่ไปเนี่ยเป็นเบิกห้างเลย
ไม่ต้องถามครับดูก็รู้แล้วครับว่าไม่ใช่ <laughs> คือไม่ต้องถาม
น้องฝ้ายวันนั้นที่เรามาคุยกันเนี่ยคือยืนยันชัดเจนเลยว่ารถหนูซีวิกหนูไปเกิดเหตุมาเอาไปซ่อมที่อู่พี่ใหญ่
ใช่
แล้วยังไงนะลูก
ล่าสุดอะค่ะคือหนูโทรหาพี่ใหญ่อะคือเขาไม่รับแล้วค่ะทางแม่หนูก็เลยติดต่อกับคนที่ชื่อโอค่ะและทีนี้เขาบอกว่าเขาอะไม่ให้รถหนูเพราะว่ากลัวว่าถ้าหนูเอาออกมาแล้วหนูจะไม่จ่ายเงินเขาจริงๆวันนี้ค่ะหนูจะขอเข้าไปดูรถแต่เขาบอกว่าวันนี้ตำรวจลงเพราะว่าถ้าหลังจากนี้ไปอะเขาจะย้ายรถหนูไปที่อื่นค่ะเขาบอกอย่างนี้
อ้าวทำไมอะ
เขากลัวตำรวจ
เขากลัวตำรวจยึด
ตรงๆ
ยึดรถหนู
ก็ต้องไปแจ้งความพี่
ถามพี่สคบดีกว่า
เดี๋ยวถามนี่ก่อนใหญ่กับโอเขาเป็นอะไรในอู่เนี่ย
วันนี้ผมไม่ค่อยได้เจอพี่โอพี่
อ้าว เดี๋ยวก่อนคุณอยู่เขามานานหรือยัง
อยู่มาประมาณเกือบปีครับ
เกือบปี
ใช่แต่ว่าไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าพี่ใหญ่เคยบอกผมว่ามีพี่โอ
แล้วเคยเจอโอไหม
ไม่เคย
แล้วอู่เนี่ยมันทำโดยบุคคลธรรมดาใหญ่กับโอหรือว่าจดในนามบริษัทห้างหุ้นส่วนหรืออะไร
จดทะเบียนผมไม่แน่ใจครับเรื่องจดทะเบียนแต่ว่าคือในอู่จะมีพนักงานไม่เยอะมากไม่มีเหมือนอู่ทั่วไปพี่แบบว่าฝ่ายบุคคลเงี้ยไม่มีการเงินไม่มีอะไรเลยก็คือมีผมเนี่ยนั่งอยู่ในออฟฟิศใช่ออฟฟิศ
คนเดียว
รับลูกค้ารับรถ
ใ
ช่ ทำเรื่องประกัน วิ่งอะไร แล้วก็ส่งรถด้วย
ครับ
ทุกอย่าง
แล้วโดนมีลูกค้ามาด่าเราบ้างไหม
เยอะครับขนาดผมออกมาแล้วอ่ะยังมีลูกค้าตามรถกับผมอยู่เลย จนสุดท้ายผมต้องลบลายเก่าทิ้งมันมีหลักฐานที่ผมทำอะไรให้เขาอีกเยอะ
อีกเยอะเลยใช่ไหม
แต่ว่าผมลบทิ้งหมดเลย
อ๋อ
ผมรู้ว่ามันไม่ถูกต้องอะพี่
อย่างเช่นอะไรที่คุณไปทำให้เขาไหนคุณบอกสิ
อย่างเช่นลูกตัดอะไรพวกนี้ คือจริงๆผมเข้าไปทำเป็นพนักงานทำสื่อวิดีโอตัดต่อ
อืม
ซึ่งผมไปทำเป็นหน้าที่นั้นเรื่องรูปที่มันเริ่มต้นนะครับพี่คือมันเริ่มจากรถเบนซ์ครับพี่รถ
อืม
C63 เบนซ์
อืม
ซึ่งมันจะเป็นไอ้ skirt ข้างอะพี่หนุ่ม skirt ข้างอะมันมีชิ้นเก่าที่มันแตกแต่คือเขาเอาไปซ่อมแล้วก็มาถ่ายให้ผมถ่ายรูป แล้วเขาก็บอกผมว่าทำให้มันเป็น2อันได้ไหม
อืม
ซึ่งผมบอกว่าตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะเป็นภาพปกเพื่อไปลง YouTube
อืม
อืม
ผมก็ผมตัดได้ผมทำให้มันเป็น2เนี้ยได้ผมก็เลยทำพอทำออกมาปุ๊บ เขาให้ผมลองปริ้นพี่ปริ้นกระดาษอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ปริ้นออกมา ผมพอปริ้นออกมาปุ๊บเขาก็เลยบอกผมว่า เดี๋ยวเอาใบเนี้ยยื่นไปกับประกันด้วยผมก็เลยเฮ้ยมันได้เหรอพี่
อืม
แต่เขาบอกผมว่าพี่ให้เก่งทำอะไรอะทำไปเถอะมันไม่เสียหายอยู่แล้วเขาบอกผมอย่างนี้หลังจากนั้นอะมันก็เลยเริ่มทำแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เก่งยืนยันว่าเก่งทำรถตัดต่อรถคันอื่นเนี่ยหลายคันใช่ไหม
เป็นภาพตัดต่อพี่
หลายคันใช่ไหม
มีหลายคัน
ประมาณ
ตอนที่ผมอยู่ใช่ไหมพี่ประมาณน่าจะ 4-5 คันรวมคันนี้ด้วย
เขาให้ตัดต่ออะไร
พวกอะไรครับพี่ อะไรอย่างเงี้ย พวกอะไรแบบกระจก
ท่อไอเสีย
มีท่อกระจกข้างแบบสเกิร์ต
มันคือเป็นท่อไอเสียนะของ Lamborghini แล้วถอดออกมาคืออันด้านในเนี่ยถ้าเกิดว่าประกันเห็นก็ต้องเข้าใจว่าอันด้านในที่ติดกับตัวรถอันนู้นเนี่ยคือเติม
ใช่ครับ
ส่วนอันสีดำที่อยู่ข้างนอกเนี่ยอันเนี้ยเบิกใหม่จากศูนย์มา
ครับ
เพื่อเอามาใส่แต่ในความเป็นจริงแล้วไอ้คนที่ทำเนี่ยนั่งอยู่นี่คือจริงๆแล้วมันคือตัวเดียวกัน
ใช่ครับ
แล้วมาตัดต่อแล้วก็ส่งให้ประกันแล้วก็ใส่เอาอันเดิมใส่กลับเข้าไป